สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาตัดต้นคะน้านะคะ ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ได้ปลูกไว้ค่ะ วิธีการตัดก็เหมือนเดิมนะ เราจะไม่ได้ดึงออกมาทั้งรากนะคะ ก็จะตัดมาเนี่ยเฉพาะส่วนยอดเขานะคะ ไม่ใช่ส่วนยอดสิส่วนลำต้นเลยอะค่ะ แล้วก็เหลือโคนไว้แบบนี้เหลือใบสองใบนะคะ ซ้ายขวานะ นอกนั้นก็เอาไปทานได้เลยค่ะ คะน้ากำลังเจริญเติบโตดีค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้ที่แต่มาตัดเนี่ยอาจจะช้าไปหนึ่งวันนะ ควรจะมาตัดตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานที่ต่ายเข้าสวนมายังเห็นคะน้าเนี่ยสวยสมบูรณ์ค่ะ พอมาวันนี้นะคะ ก็จะเจอบางส่วนที่มีหนอนมานะ อ่ะเดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ หนอนมากินใบค่ะทุกคนเป็นรูนะคะ อันนี้ยังน้อยนะ เดี๋ยวเจอใบเยอะๆอีกนี่ค่ะ อันนี้ค่ะ หนอนมากัดกินตามใบค่ะทุกคน นี่ เนี่ยค่ะ เป็นรูเนี่ยค่ะ หนอนเล็กๆนะคะ เนี่ยหนอนเล็กๆแบบนี้นะคะ มากัดกินตามใบนะคะ ที่เป็นศัตรูพืชนะ เนี่ยเล็กๆแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ทำให้คะน้าของเราเป็นรูนะคะแล้วก็ยังลามไปใบอื่นๆด้วยนะ พอในแปลงของเรามีมีหนอนมาแล้วเนี่ย เขาจะลามไปใบอื่นๆเร็วมากเลยนะทุกคน ถ้าเจอปัญหานี้เนี่ย ต้องรีบเด็ดใบที่มีหนอนออกนะ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยพวกเอ่อกระเทียมนะคะ หรือหอมก็ได้เอามาตำๆผสมกับน้ำเปล่านะคะ ราดรสเลย หรือจะเป็นน้ำส้มควันไม้ก็ได้นะ นี่คือคะน้าแปลงนี้เนี่ย ต่ายได้ใช้น้ำส้มควันไม้เป็นประจำนะคะ ก็ยังโดนค่ะทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราใช้พวกน้ำส้มควันไม้ หรือว่าพวกกระเทียมหรือหอมต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะช่วยป้องกันหนอนแมลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ เราใช้วิธีธรรมชาตินะคะ พวกหนอนพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเอาชนะได้นะคะ วันนี้ต่ายพาทุกคนมาตัดคะน้าแล้วก็มาพูดคุยกัน ต้นนี้คือแคระแกรนแล้วเดี๋ยวดึงออกเลยดีกว่านะคะ น่าจะไม่โตแล้ว เพราะว่าน่าจะมีปัญหาเยอะเลย เนี่ยค่ะ มาตัดคะน้าแล้วก็พูดคุยกันนะคะว่า การปลูกผักเนี่ย คือเราจะมายึดว่า เอ๊ะ เราใช้น้ำส้มควันไม้แล้วทำไมยังเกิดปัญหาเนี่ย ใช้น้ำส้มควันไม้แล้วก็ยังเกิดปัญหาอยู่นะคะ มันเป็นเพราะว่า ตัวหนอนตัวแมลงเนี่ย บางทีเขาก็ดื้อนะคะทุกคน คือเอาชนะสารเคมีได้แล้วก็เอาชนะพวกน้ำส้มควันไม้พวกเอ่อน้ำกระเทียมต่างๆ น้ำหอมต่างๆที่เราทำนะคะ พวกหนอนแมลงเหล่านี้เขาเก่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะ แล้วก็การใช้พวกน้ำส้มควันไม้หรือน้ำกระเทียมนะคะ รวมถึงน้ำหอมแดงเนี่ย เราก็ควรที่จะมีการใช้เป็นประจำค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่คะน้าที่ตัดได้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะตัดแปลงนี้ไปเลย เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวหนอนลงอีกนะ เขาก็ยอดอ่อนๆ เก็บไปกินได้ เก็บไปผัดได้แล้วค่ะ อ่าแปลงก่อนหน้านี้แต่ตัดไปแล้วนะคะวันนี้พามาตัดอีกแปลงนึง เยอะเลยนะคะ กินไม่ทันก็แบ่งเพื่อนบ้านค่ะ ถ้ามันเยอะเกินไป เอ๊ะช่วงนี้หน้าหนาวนะคะแต่ว่าแถวบ้านต่ายเนี่ยฝนปรอยๆมานะคะ ที่บ้านเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย แต่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้ฝนปรอยๆมานี่เลยแมลงนะคะหนอนค่ะ มาบุกแล้วค่ะทุกคนนี่ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย มาเลยนะคะ โอ้ พวกหนอนพวกนี้เก่งนะ อันนี้ก็เนี่ยหนอนเริ่มบุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อ่าพวกนี้ยังเล็กอยู่นะคะยังไม่ตัด อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นหลังจากที่เราตัดเนี่ยก็ควรที่จะมีการใส่ปุ๋ยบำรุงพรวนดินนะคะตามปกติเลยที่ต่ายเคยพาทำนะวันนี้นะคะไหนๆก็มาตัดคะน้าแล้วนะตัดด้วยกันสองล้อยางเดี๋ยวขออัปเดตล้อยางที่ผ่านมาให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะว่าที่ต่ายชวนตัดคะน้าไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยล้อยางที่หนึ่งนะที่เคยตัดไปเป็นยังไงบ้างนะก็นี่จะให้ดูค่ะเขาแตกยอดขึ้นมาเห็นไหมคะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ นี่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแตกยอดกันทุกต้นเลยค่ะทุกคนหลังจากที่เราตัดแล้วก็มีการให้ปุ๋ยบำรุงไปนะคะเนี่ยค่ะแตกยอดกันทุกต้นเลย นี่พามาดูนะคะพามาดูต้นเขาไม่ได้ตายนะไม่ได้ตายค่ะ เนี่ยค่ะก็เป็นคะน้าที่เราเคยตัดไปมาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับสองแปลงนี้เดี๋ยวต่ายก็จะใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูผักคะน้าที่เราตัดในวันนี้นะคะได้เต็มหนึ่งกะละมังเลย นี่นี่ค่ะ โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ พ่อกรนะคะมาช่วยตัดหญ้ามาช่วยถอนหญ้าในสวนนะคะ นี่ค่ะบริเวณ ปลูกต้นถั่วฝักยาวค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ นี่ค่ะ ได้แรงงานมาช่วยงานเพิ่มนะคะ ต้นถั่วฝักยาวออกดอกออกผลแล้วค่ะ